หลังจากที่เราห่างหายกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับกับการทำคลิปแล้วก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการทำคลิปเรื่องราวของ Wizarding World ที่หลายๆคนก็น่าจะรอกันอยู่พอสมควรเลยนะฮะต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับที่ในช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ลงคลิปเลยแต่ถึงยังไงครับเราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโลกของ Wizarding World ที่ในวันนี้นั้นนะครับเราจะพาคุณไปพูดถึงเรื่องราวของศาสตราจารย์ที่เราเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างเซเวอรัส สเนปครับ จริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบศาสตราจารย์คนนี้มากๆอย่างที่ใครหลายๆคนก็ชอบกันนะครับ เรื่องราวของเขาเนี่ยที่เราจะพูดกันในวันนี้คือทักษะอันชาญฉลาดของเขาครับที่ตัวของเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วและเขาก็ไม่เคยพูดด้วยนะครับว่าเขาเก่งด้านไหนเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นแล้วครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเขากันอันดับแรกเลยนะครับเขาเป็นผู้บุกเบิกวิชาปรุงยาครับเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าเขาเนี่ยคือนักปรุงยาที่เก่ง มากๆคนหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นยาแบบไหนนะครับเซเวอรัส สเนปเนี่ยสามารถปรุงได้หมดเลยครับสัจเซรุ่มเอง และที่สำคัญเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขายังสามารถที่จะ ปรุงยาเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าได้อีกด้วยซึ่งจริงๆแล้วนะครับไอยานี้เนี่ยมันมีมูลค่าที่ค่อนข้างที่จะแพงมหาศาลเลยนะครับในโลกของ Wizarding World แต่เซเวอรัส สเนปครับเขาสามารถที่จะทำได้ครับ เรื่องต่อมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราถามถึงความเก่งกาจของเขาเนี่ยเราสามารถเห็นได้ที่ไหน ดูเลยครับ Half-Blood Prince ของเขาหนังสือของเขานั่นเอง ถ้าเกิดพูดถึงความสร้างสรรค์ของเซเวอรัส สเนปความฉลาดในฐานะเจ้าชายเลือดผสมนั้น นอกเหนือจากการปรุงยาแล้วมันคืออะไร มันคือการสร้างคาถาครับ ไม่มีพ่อมดแม่มดคนไหนเลยครับที่จะสามารถสร้างได้แบบอย่างนี้ทุกคนนะครับมันจะมีแค่บางคนเท่านั้นซึ่งเซเวอรัส สเนปเองเขาสามารถที่จะทำได้ครับแต่เราอาจจะเห็นในหนังใช่ไหมครับว่ามี เซตตัมเซมบ้าแค่คาถาเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีอีกมากมายเลยครับที่ไม่ได้ถูกเอ่ยถึงที่มันถูกเปิดเผยเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นก็เพราะว่าตัวของเซเวอรัสเองนั้นชอบเซตตัมเซมบ้าเป็นพิเศษครับเพราะว่าคาถานี้นะเอาจริงๆเลยมันเป็นคาถาที่รุนแรงสำหรับเขามากๆเลยนะครับ และค่อนข้างที่จะน่ากลัว เราก็ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับตอนที่แฮร์รี่พอตเตอร์ใช้กับมัลฟอยเขาเกือบจะถูกฆ่าตายแล้วนะครับแต่ดีนะครับว่าเซเวอรัส สเนปที่มาพอดีเขารู้จักคาถาของเขาครับและเขาก็รู้ถึงความน่ากลัวของมัน ต่อมาเลยนะครับเขาบินได้ครับจริงๆแล้วนะครับในหนังเนี่ยเราเห็นกันครับว่า มีผู้เสพความตายมากมายหรือแม้กระทั่งแบบพ่อมดฝ่ายดีเองนะครับสามารถใช้คาถาที่เหมือนกับเป็นควันเป็นลอยเป็นอะไรได้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะครับคนที่สามารถทำได้แบบจริงๆเลยนะมีเพียงแค่ลอร์ดโวลเดอมอร์เท่านั้นแต่ทว่ายังมีอีกคนคนหนึ่งครับที่สามารถทำได้และคนคนนั้นเขาก็คือเซเวอรัส สเนปนั่นเองมันเป็นความสามารถที่ในหนังเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับแต่จริงๆแล้วในหนังสือนะความสามารถนี้เองครับมันถูกเปิดเผยมาเพียงแค่2คนเท่านั้นครับ ส่วนต่อมาเลยนะครับ เขาเป็นชายที่ไม่สามารถที่จะอ่านใจได้สเนปนะครับเป็นคนที่เมื่อใครมาดูเขาแล้วนะครับก็จะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเขาเป็นชายคนหนึ่งที่ลึกลับเป็นอย่างมากเขามีป้อมปราการที่ไม่สามารถที่จะ เจาะใจของเขาได้เลย เขารักษาขอบเขตทุกๆอย่างครับ ให้คนรู้เท่าที่คนอยากจะรู้เท่านั้นมีใครที่จะพยายามค้นหาตัวตนจริงๆของเขานั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับเมื่อเหม่อแล้วนะครับอาจมีเพียงแค่อัลบัส ดัมเบิลดอร์เท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยสเนปเองเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะให้ใครมาอ่านใจของเขาได้ ความลับของเขามีเพียงแค่เขาเท่านั้นที่รู้เพียงคนเดียวครับมันไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ขนาดตัวของเขาเองนั้นถูกคาถาเลเจนแมนหรืออะไรพวกนี้ ก็ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปในจิตใจของเขาได้ง่ายๆเลยนะครับ ขนาดโวลเดอมอร์เองยังต้องยอมรับเลยในเรื่องนี้ ไม่มีใครบุกเข้าไปในหัวใจหรือขโมยความลับของเขาได้เลยต่อมานะครับเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดเลยครับนั่นก็คือการเสียดสีของเขาครับคำพูดคำจาการดูถูกของเขามันไม่ธรรมดาจริงๆเราสังเกตได้เลยนะครับว่าเวลาเซเวอรัสพูดจาเสียดสีกับใครกับเนวิลกับแฮร์รี่หรืออะไรพวกนี้เขามักจะเสียดสีใส่คนด้วยสีหน้าที่เป็นหน้าตายพูดจากับแฮร์รี่ว่าเธอก็เหมือนกับพ่อของเธอนั่นแหละ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วนะครับเซเวอรัส สเนปเนี่ยจะพูดกับคนที่อยู่ในบ้านกริฟฟินดอร์ฮะหากเราสังเกตนะมันเลยทำให้บางทีนะครับคำพูดเสียดสีคำดูถูกความน่ากลัวของเขามันเลยกลายเป็นแบบประกาศของเนวิลอย่างที่เราได้เห็นกันเลยแต่บางครั้งนะครับเมื่อเขาเผชิญหน้าคู่ต่อสู้ที่คู่ควรอย่างอัมบริดจ์แล้วก็ <laughs> ท่าทางไร้อารมณ์ของเขาและก็คำพูดจาส่อเสียดของเขานี่มันอาจจะทำให้เราดูตลกเพราะว่ามันก็เหมือนกับเน่ากับโลงผัวครับคู่นี้มันควรจะเจอกันจริงๆและที่สำคัญเลยนะครับแบบจริงๆเลยก็คือแฟชั่นของเขาครับ แฟชั่นของสเนปนั้นนะครับเอาตามจริงเลยนะตั้งแต่ดูในหนังมาเนี่ยหรืออ่านหนังสือมานะครับแฟชั่นที่เซเวอรัส สเนปนั้นนะครับเขาได้ใส่ตั้งแต่ต้นเรื่องจนท้ายเรื่องเลย เป็นความที่เป็นไอคอนของเขามากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวแบบการแต่งตัวแบบมืดๆมนๆหน่อยนะ คล้ายๆกับพวกแบบค้างคาวอะไรพวกนี้ไม่ต้องมีสีอื่นเลยสีดำหากคุณชอบแนวแบบนี้นะกูรูของคุณก็คือเซเวอรัส สเนปคนนี้เลยครับเขามีอารมณ์สุนทรีในเรื่องแบบมืดมนจริงๆนะเรียบง่ายน่าทึ่งแต่ซ้ำซากแต่ ดูไปดูมามันก็คลาสสิกนะครับ มันไม่ใช่กลิ่นอายที่แบบทำให้หลายๆคนมองว่าเป็นรสนิยมที่ดีนะแต่เอาจริงๆนะครับการแต่งตัวแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้ความมั่นใจมากๆเลยนะครับและซึ่ง แบบอย่างนี้นะครับเหมาะคนแบบนี้จริงๆนะฮะ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของเซเวอรัส สเนปครับตามตรงเลยนะครับว่าไม่ได้ทำคลิปนานผมเองก็คิดถึงทุกๆคนเหมือนกันนะครับแต่วันนี้นะฮะผมก็มาทำคลิปให้ทุกๆคนได้ฟังกันแล้วนะครับหวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะก่อนจะจากกันไปครับช่วยบอกผมหน่อยครับว่าเพื่อนๆคิดว่าความสามารถของอะไรของเซเวอรัส สเนปนั้น ที่เพื่อนๆชอบกันมากที่สุดครับมาแชร์กันหน่อยนะครับแต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เลยนะผมก็หวังเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้เพื่อนทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ